ตรงนี้คอนเนคชั่นพร้อมแล้วครับเชิญครับขวาครับ สู้เลยเดียวนะครับโค้งเข้า สวัสดีครับ เจอครับ อ่า อ่ะตาม step เลยนะสามคนครับเดี๋ยวเก็บตรงกลางนะเดี๋ยวตรงกลางแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวานะเชิญครับ โอเคครับ อ่ะตรงกลางแล้วนะครับทางขวาซ้ายเลยครับ นี่ เดี๋ยวนี้ต้องขอความร่วมมือนะครับทุกคนเดี๋ยวอาจจะต้องสแนปกันไปนิดนึงอีกนิดเดียว พอด้านในความยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ หนึ่งสองสามเรียบร้อยอ่ะขอขวาเลยครับมุมขวาครับซ้ายโค้งขอขวาเลย ไม่นานเกินรอจริงๆเดี๋ยวเก็บความยิ่งใหญ่ต่อด้านในได้ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ ทั้งสามคนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เลยเราตั้งใจจะรอชมอะไรที่อยู่ข้างใน IDEA LIVE ของเราครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ production แสงสีเสียงแน่นอน เพราะว่า
นี่
เราอยากดูโชว์ที่มันอลังการอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้ดีใจมากครับที่รู้สึกเป็นเกียรติที่เราสามคนได้มาร่วมงานของ IDEA LIVE นะครับ
ครับปกติถ้าเกิดเราดูโชว์หรือคอนเสิร์ตเราแบบเราสังเกตอะไรเป็นพิเศษชอบแบบสังเกตอะไรเป็นอันดับต้นๆบ้างไหม
ก็จะเป็น production ครับแล้วก็แสงสีเสียงอะไรครับเวทีว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่นะครับมีอะไรอยากจะฝากให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่บ้างครับ
ก็ฝากทุกโปรเจกต์ของ Change สองหนึ่ง Original ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมี Pit Babe สองด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่อง on air อยู่นะครับ ท่านคุณ
ท่านคุณ
ก็ฝากด้วยนะครับฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด
ยอมเลยนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพวกเราพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเตรียมรับชมความยิ่งใหญ่กระโชว์ด้านในได้ ได้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับเจอกันอยู่ด้านในเนาะ โอเค อ่ะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับกับ ATLAS